พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้พาพี่พาน้องมาเยี่ยมเยียนมาชมบรรยากาศนะครับ มาเลือกควายไปเลี้ยงพี่น้องเฮา อยู่ทาง จังหวัดนครราชสีมาโคราชเฮานี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับเมืองยาโมเฮานี่ล่ะพี่น้องเฮา เพิ่นสิมีมาเปิดมาแบ่งจักตัวรายละเอียดเป็นจังได มาหูจักกับเจ้าของควายเพิ่นซะก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวสู่พี่สู่น้องเฮาฟังนะครับ
พ่อเทพครับ
ที่พ่อเทพเนาะ
ครับผม
ที่อยู่เฮานะครับ
อยู่บ้านสารดินครับ
บ้านสารดิน
ตำบลโนนจานอำเภอบัวลาย จังหวัดนครราชสีมาครับ
นี่พี่น้องเฮาแน่นอนขนาดครับ เปิดคลิปใดเราไปหาไปจกมาจากไสดอก เอามาเลี้ยงไว้เต็มคอกพี่น้องเฮา มาย่ามใดบ่เห็นตัวเก่าจักเถี่ยจักเป็นเอาไปเสี่ยงไว้ไสผมละเงิดหลาย
เอาเบอร์โทร
<laughs> เอาเบอร์โทรเบอร์ติดต่อครับ
081 ครับ
081
066
066
2220
2220 เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรทั้งเบอร์ไลน์
ครับ
เฟซกะเทพประธานฟาร์มควายงาม
เป็ด ครับ
นี่พี่น้องเฮา แน่นอนขนาดเลย ได้การจักตัวเนาะครับมื้อนี้เปิดสู้พี่สู้น้องเฮา
เมื่อนี้หาครับ หาควายเผือกแม่ลูกคมหนึ่ง
เอาพี่น้อง FC ผู้ใดนำหาควายเผือกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ มีให้พี่น้องได้เบิ่งคู่หนึ่งโคมหนึ่งนะครับเป็นแม่ลูกลูกนี่ยังเก่งขอขาดีๆพี่น้องเฮาเอามาเบิ่งตัวแรกในเฮาบัดรายละเอียดเป็นไงครับ
ครับ ตัวแรกเป็นควายสาวท้องแรกครับ
สาวท้องแรก
ตรวจท้องแล้ว
ตรวจแล้วท้องเพิ่นนั่น
ครับ
ท้องจักเดือนครับ
3 เดือนกว่าครับ
3 เดือนกว่าเนาะ
ผสมเจ้าสั้น
กับ เจ้าสั้นผสมกับเจ้าสั้น
ครับ ครับตรวจท้องแล้วครับ
สอสมัยควายงามขอนแก่นเฮาเนี่ยพี่น้องเฮา ลูกไส้ของปังแปดริ้วนะครับโอ้ จักบาทครับตรงสิ
ตัวนี้ว่า59,000ครับ
เอาแล้วพี่น้องเฮา เหตุเกิดอยู่โคราชอีกแล้ว <laughs>
ท้องเจ้าสัน
มาย่ำใดประทับใจย่ำนั้นได้พี่น้องเฮานี่ท้องเจ้าสั้นนะครับ3 เดือนกว่านะครับความสูง
ครับ ครับ 37บวกลบครับ
137บวกลบเป็นสาวทองแรกนะครับเนาะ
ครับสาวท้องแรกครับ
ได้เฉียวคู่หนึ่งตามที่เปิดเบื้องนะครับเนาะ
ครับ
นี่พี่น้องเฮา
นิสัยดีเลี้ยงง่ายครับ
เลี้ยงง่ายเชื่องพี่น้องครับเน้นเชื่อง ตัวสีงามปันใดก็ตามเด้อพี่น้องครับถ้าบ่หูบ่เชื่องเลียนตำป้าตำเมี่ยงนั่น5 บาทก็จะไปซื้อ <laughs> มันเลี้ยงยากมันบายยากเนี่ยเอาตัวเชื่องเสียไปเลี้ยงเนี่ย บายได้ยังไงเสีย อุ้ยราคาแม่ควายทอง
ของเจ้าสันครับ
ทองเจ้าสั้นพร้อมได้พี่น้องเฮานี่
ตรวจท้องแล้ว
ตรวจแล้วนะครับเนาะ
รับประกันท้องให้มีคลิปตรวจครับ
มีคลิปตรวจท้องให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
คุณ เจ้าสั้นพี่น้องเฮา เอาเบิ่งอัตลักษณ์เขาบ่นี่ตาแต้มใหญ่เนาะครับเนาะ
ครับ
ตาแต้มแจ่มจ้ำขวัญสองทางหนึ่งดอกพี่น้องเฮา ข้อกับสองอ่อง สูงเท่าขาวกำไรหลังกำไรหนามีอย่างล่างเรียบดี ได้การบ่ถือว่าขี้ลายพี่น้องเฮากับราคานี่นะครับโค่นเขาควายใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนี่ โค่นเขาควายใหญ่ คุณ ขวัญกะหาเงินหาทองมีนะครับตกสวงตกสบาบมี เบิ่งเล็บเพิ่นดีๆพี่น้องเฮาพุ่น เล็บน้อยก็กอดดีเล็บใหญ่ก็ใส่ได้พี่น้องเฮาพุ่น หางก็เลิกกระลามดีเนาะครับเนาะ
ครับ
เป็นควายบ่ทันถึงน้ำเลี้ยงปานใด
ครับเลี้ยงธรรมชาติครับ
เลี้ยงธรรมชาติคันมันเลี้ยงดีๆอ้วนตึ๊บขึ้นมานี่ห่วย ควาย136 37ราคานี่ผมก็ว่ามัน ท้องพร้อมนี่ก็ว่ามัน <laughs> หายากอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
ของพอดีน้ำเหรอครับ
ท้องพอดีพร้อม ตามนี้ไม่มีนะครับเนาะ
บ่มีครับบ่มี
บริการ ราคานี่ร่วมส่งร่วมบริการส่งนี่ไกลปานใดครับ
บ่ถือควายอถือป้องเท่าไรก็ไปครับ
ที่ถึงไหนถึงกันที่เขาเลยที่
ถึงไหนถึงกัน
ถึงไหนถึงกันที่เขาได้พี่น้องเด้อบริการส่งพร้อมนะครับอยู่นี่ครบเรียบร้อย จบอยู่หม่องเดียวเลยพี่น้องเฮามาเลือกคัดเบิ่งเอาเอาตามนี้บ่มี
ครับ
ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา อย่างสวยพี่น้องเฮา โอ้งามงามหน้าตัวนี้หัวใหญ่กับบานดี
แพทเอาเขาควัก
เอาพี่น้องครับบานนี้มาเบิ่งชุดที่สองพี่น้องเฮาโอ้ยแม่บอกแม่พันธุ์เพิ่นไหม ใหญ่หนาตึ๊บนะครับตัวนี้หนังดีเนื้อดี คุณนะรายละเอียดค่อยครับ
เป็นแม่ลูกครับ
เป็นแม่ลูกเนาะ
แม่ก็ท้อง3 เดือนกว่า
แม่ติดทอง3 เดือนกว่าตรวจแล้วนะครับเนาะ
ตรวจท้องแล้วครับมีคลิปตรวจครับ
นี่พ่อไดเนาะครับ
ใส่เจ้าเพชรลำโขงครับ
เพชรล่ำโขงพี่น้องเฮา ได้ลูกแล้วเนาะครับนี่
ลูก2 ตัวครับ
ลูก2 ตัวนะครับเนาะ
ครับ
นี่ตัวที่3ในท้องพี่น้องเฮานั่น
ครับใส่เพชรลำโขงครับ
เจ้าเพชรลำโขงนะครับ3 เดือนตรวจแล้วอุลตราซาวด์แล้วเรียบร้อย
3 เดือนกว่าครับ
3 เดือนกว่า เบื้องต้นโตนะครับ เบื้องแม่หรือจังเบื้องลูกพี่น้องเฮาคุณเปิดไว้จักบาทครับครูนี่
แม่ลูกเปิดไว้125,000ครับ
120,000 กับ
5,000
5,000พี่น้องเฮา โอ้ได้การขนาดเลย สูงมาได้เนาะครับเนี่ยแม่เขา
แม่สูง140บวกลบครับ
140บวกลบด้วยพี่น้องเด้อ
ครับ
เป็นควายเนื้อหนังเจ้าเนื้อเจ้าหนัง ป้าตัวขามันเข้าบ่ให้นมลูกนี่เขาสิอ้วนพักได้ครับเนาะ
ครับลูกมันกินนมอยู่ครับ
เนื้อหนังดีกินนมอยู่เนาะ
ครับ
คนเขาควายใหญ่นะครับพี่น้องเฮาสดๆอยู่เด้อ ปุ่น แข้งขาดีเล็บดีเนาะครับเนาะ
ครับ
เบิ่งเอาพี่น้องเฮา เอามาเบิ่งลูกเขาบัดนี้ นี่นะครับเป็นลูกผู้ใดเนาะครับนี่
ลูกเขาเป็นหลาน เก้าเจริญครับ
เป็นหลานของเก่าเจริญ
ครับ
นี่พี่น้องเฮา เป็นควาย ปล่อยเลี้ยงธรรมชาติได้ครับเนาะ
ครับเอาปล่อยเลี้ยงอยู่ทุ่งนานอนนาเลยครับคำแสนอนหัน
โอ้นอนหน้าเลย
บ่ได้ กินหัวอาหารบ่ได้เลี้ยงหัวอาหาร
โอ้เหลืองดีพี่น้องเฮา ถ้าจะมีพี่น้องเพิ่นอยากไป <coughs> เอาตัวผู้น้อยจังซี่ไปไว้ถ้าจับสัตว์นั่นมีราคาแยกบ่ครับ
แยกกับลูกมันว่า22,000ครับถ้าแยกอะ
ตัวผู้น้อยเนาะ
ครับ
จักเดือนแล้วครับนี่
ประมาณ10 เดือนครับ
ประมาณ10 เดือนเนาะสูงกันสิ125ได้ไปเหรอ
สูสีครับสูสี
ประมาณนี้เนาะ
ครับ
แต่ว่าเลย20ไปแล้วเนาะครับเนาะ
ครับครับครับ
นี่พี่น้องเฮาโอ้ใหญ่ดิตัวนี้แข้งกระดูกแข้งขาใหญ่ๆพี่น้องเฮา
ก้มหัวแล้วครับ
พูดน่ะเบิ้งหัวกับบานเขาเปิดดี เบิ้งครับ หัวโหนกย่างใหญ่นะครับ โอ้ปากใหญ่พร้อมตัวนี้ เป็นตะเลียงง่ายอยู่พี่น้องเฮา
อย่างธรรมชาติเอาไว้หน้านอนหน้าเลย
นอนหน้าเลยคำใช้นอนหันว่าเนี่ย
<laughs> คำใส่นอนหัน
แล้วเบิ้งห้อยมีลวดน้ำห้อยหยังมันหาหมุนไปทั่วนั่นเบิ้งกับพุ่นอ่ะ
แต่ว่าล้อมลวดน้ำไว้
โอ้ พุ่นพี่น้องเฮาโอ้20,000 กับ 2,000
ครับ 22,000
เฉพาะ ถ้าแยกลูกเนาะครับเนาะ
ครับผม
ถ้าราคาแม่ลูกนี่ก็
25,000
125,000พี่น้องครับเนี่ย
ถ้าแต่แม่มันร้องไว้150,000
ถ้าแต่แม่นี่105,000เนาะครับเนาะ
ครับท้องเพชรลำโขง
นี่
ประกันท้องให้มีคลิปตรวจท้อง
คักคือกันพี่น้องเฮาคักอยู่ปุ่น ซึ่งทับอยุดในบ้านเฮานี่บ่ครับ
นี่ครับ
เรียบร้อยพี่น้องเฮาติดทองแล้วตรวจทองเรียบร้อยแล้ว เรียบดีตำนี้บ่มีสิครับเนาะ
บ่มีครับบ่มี
บ่มีตำนี้เลยพี่น้องเฮายังสวยเลยล่ะ ปุ่นก้นเขาควายใหญ่ เอาให้พี่น้องในเบื้องคักๆยาวเนาะครับเนาะตัวนี้เนาะ
มันได้อ้างได้ยาวครับ
ได้อ้างได้ยาว
นิสัยดีพร้อมเลี้ยงง่ายพร้อม
โอ้ ปุ่น ไปเขาข้อครับ ราคานี่คุยกันได้
ครับ
บริการส่งให้พร้อมพี่น้องเฮา
ครับ
โอ้ยได้การได้การ เอาพี่น้องครับบานนี่มาเบิ้งโอ้ขนาด บ่ได้จับยกนี่พี่น้องเฮานี่ปูนปูน ควายเผือกไหมครับพี่น้องเฮา ลูกแม่มาโพดมาโพดแต่เดี๋ยวสิย่างไปให้พี่น้องเบิ้งลูก เอารายละเอียดซะก่อนนี่ครับชุดที่3เนาะตัวนี้เนาะครับเนาะ
ครับ
จักบาทครับครูนี่เปิดไว้
แม่ลูกเปิดไว้139,000
นี่ได้ฟังราคาแล้วมาเบิ้งตัวบันพี่น้องเฮาบันนี่แม่เขาสูงปานใดเนาะครับนี่
สูง139บวกลบ
139บวกลบเด้อพี่น้องได้จักลูกกันเนาะครับ
ครับ ไว้ลูกสอง
ลูกสองนี่พี่น้องเฮา
ลูกสามในท้อง
ลูกสามในท้องเด้อพี่น้องเอ้าในท้องมีแล้ว
5 เดือนครับตรวจท้องแล้ว
5 เดือนตรวจท้องแล้ว
ครับ
โอ้ยพี่น้องเฮา ห่วยควายเผือกนี่หาสูงจังสี่นี่สูงเบอร์นี่นี่ก็หายากก็เรียกครับเนาะ
ครับกล้วยปล่อยเลี้ยงคือกัน
139 ลูกนี่เป็นลูกตัวไหนครับนี่
หลานแก้วฟ้าครับ
หลาน
ผสมตัวมา
ทับตัวมาพี่น้องเฮาแต่ว่าทรงลูกนี่ปะโท
พ่อเขาสูง158
พอสูง158พี่น้องครับ
ครับ
โอ้ยแข้งขามันยาวยาวเนี่ยแท้ ปืด โอ้ยพี่น้องสิว่าถามแยกสิเนาะนี่เนาะมาปวดเนาะ ถ่ายแม่บันเปิงเสืองเลยพี่น้องเฮาเบิ่งเฮา อืดเงาหางไหมเขาหางเขาไทย
จมูกสีชมพูเลยลูกมัน
นมเนิ่มดีเบิด ลูกนี่เป็นเผือกฝ่ายเลยพี่น้องเด้อ
ครับขวนหลายๆเลยขวนอยู่ข้าง
นี่หามเงินหามทอง ตกสวกตกสวาบ เบิ้งพี่น้องเฮาขวัญสองทางเขาแท่งเปิดดีพี่น้องครับเขาข้อดี กว่าหน่อยกำลังมึน อันนี้ก็สิว่าง7 เดือนได้ป่ะครับนี่7-8 เดือนไป
7เดือนกว่าครับ7 เดือนกว่า
7 เดือนกว่าเนาะ
ครับว่าแม่อันท้อง 5 เดือน
โอ้แต่ว่าสูงแห้งพี่น้องเฮาพุ่น ในท้องนี่5 เดือนในท้องนี่ผสมพอได้ครับ
ตัวเก่าเลยครับโค้มตัว
ตัว อ๋อตัวเดียวกันเลยเนาะ
ครับเป็นหลานแก้วฟ้า
ห่วย แต่ผลงานตัวแรกนี่ก็ซ้ำนี่พี่น้องเฮา เบิ่งเอาให้พี่น้องเบิ่งลูกมันครับก่อนมันทีนี้ก่อน ดังชมพู่เด้อพี่น้องเด้อต้นโตสีชมพูอองตองเลยนะครับ ขาตั้งดีดีพี่น้องเฮาเบิ่งพุ่น เล็บน้อยอยู่สูงนะครับ แข้งขาดีทั้งหน้าทั้งหลังเลยพี่น้องเฮา ไถ่ ขาหลังนี่เหยียดดีเป็นให้ไถ่สูง ไถ่เปิดดี เขาข้อดีพร้อมเด้อพี่น้องนี่ พวกน่ะเบิ่งรายละเอียดลูกคักๆพี่น้องเฮา เดี๋ยวผมไปถ่ายมุมไกลมุมไกลให้พี่น้องเบิ่งเด้อ นั่น พุ่นน่ะค่อยหน่อยกำลังดื้อเอาบัดนี้เบิ่งแม่บัดนี้ ลูกมันสิเล่นแล้วครับบัดนี้เบิ่งแม่บัดนี้ แม่เขาส่งอุ้มบาทเนาะครับเนาะ
ครับ
เขานี่คือยังเป็นเขาส่งออกผ้ามูลามาเลยเนาะครับเนาะแต่ว่าหังเป็นควายเผือก
ครับ
หน้าคมดีพี่น้องเฮา หน้าตาดีเลยล่ะ พุ่นน่ะแข้งขาป้าดครับมัน ถึงน้ำเลี้ยงดีๆเนาะครับเนาะ
ครับขาไง
โอ้มักขาควาย ชุดนี้ ว่าธรรมดาเลยนะครับ อันนี้เพิ่นบ่ได้จับยกเด้อพี่น้องเด้อ
ยกเอาเองครับยกเอาเอง
อันนี้คือพันธุกรรมเขานะครับ ยกเอง นี่พี่น้องเบิ่งเอา เบิ่งเอา หน้าตาดีคม ขวัญหลาย มีขวัญหาบแอกนะครับ หาบเงินหาบทองตกสวงตกสวาบมีครบเบิด หางเลิกหางลามหางยาวพร้อม พูดน่ะ ขาลูกทอแม่เด้อพี่น้อง เขาข้อดี ได้การได้การได้การตำหนิบ่มีแล้วครับเนาะ
บ่มีครับบ่มีรับประกันได้
รับประกันตำหนิรับประกันทอง
ครับ
หาเดือนก็พอเก่าพอเดิม หลาน ลูกแก้วฟ้า
ครับเป็นลูกแก้วฟ้า
เป็นลูกแก้วฟ้าตัวพอพันธุ์นะครับพูดนะ ให้พี่น้องได้เบิ่งหลายมุมฮะเทีย รายละเอียดบางเทื่อพี่น้องเฮาคอมเมนต์มาได้เด้อครับเด้อผมบ่ทายหม่องใดหรือว่าผมทายหม่องใดที่มัน ที่บ่ละเอียดนะครับก็ให้พี่น้อง คอมเมนต์มาข้างล่างก็ได้นะครับ ว่าให้ทายหม่องหันหม่องนี้ให้เบิ่งคักแน่ จังซี่นะครับ เนี่ยผมก็สิทายให้เบิ่งประมาณนี้แหละพี่น้องเฮา เบิ่งเล็บเบิ่งขาเบิ่งแข้งเบิ่งหาง นะครับแต่สำคัญที่ผมถามดูๆย้ำเลยก็คือตำหนินะครับ นมเนิ่มเบิ่งเอา หางผัวหางเลิกหางลาม ดียืนดีเชื่องแม่นี่เชื่อง เบื้องการจับก็รู้นะครับ พุ่น บ่ตีงเลยพี่น้องเฮาขนาดบ่ได้จับเข้าด้วยเนี่ย พุ่นน่ะเพิ่นจับเสียข้างๆนะครับ โอ้ได้การ ไปครับเอาไปอาบน้ำนอนน้ำต่อเฮา ลูกแม่ เบิ่งพี่น้องเฮาสีชมพูเลยนะครับ เบิ่งเนี่ยพุ่น เขาห่มแมงคัก เอาพี่น้องครับบานนี้ขยับใส่ขึ้นมาไงก็เก่าพี่น้องเฮา นะครับผู้ใดหาแม่บอกแม่พันธุ์เบอร์850ผู้ละพี่น้องเฮา แล้วก็ส่งลูกใจลูกให้เห็นแล้วนะครับในท้องก็มีแล้ว เอาเป็นได้ครับรายละเอียดตัวนี้
เป็นแม่ลูกครับ
แม่ลูกเนาะ
แม่ท้อง6 เดือนกว่าครับ
6 เดือนกว่าในท้อง
ครับตรวจท้องแล้วครับ
พอได้เนาะครับ
ใส่สายอุทัยไว้ครับผสมตัว
ใส่ เพิ่นผสมตัวสายอุทัยเนาะ
ครับ
แล้วก็ลูกสาวเขาเนาะครับมันนะ
ครับลูกสาวก็เป็นกล้วยสายอุทัยครับ
เป็นพอเดียวกันมั้เนาะ
พอเดียวกันครับ
นี่พี่น้องเฮา โอ้ย
ผสมตัวไว้
ผสมตัวเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับเกิดจากการผสมตัวนะครับเป็นควายเลี้ยงบ้านๆเนาะครับเนาะ
ครับ
เลี้ยงปล่อยฝูงพี่น้องครับแม่เขาสูงปานใดกว่าครับนี่
148บวกลบครับ
148บวกลบเด้อพี่น้องเด้อนี่
ไว้ลูกสองค่าทอง
หลายปานใดครับขามัน
เปิดไว้295,000
295,000
ครับ
แม่สูง148พี่น้องเฮาในทองมีแล้วนะครับตรวจทองแล้วแล้วก็ตัวยางอยู่ก็เป็นตัวแม่
ครับ ครับตัวเมียครับ
โอ้ยเป็นควายสาย
สายอุทัยครับ
อุทัยเลยมั้งครับเนี่ย
ครับ
โอ้ คุณนะพี่น้องเฮา เป็นควายตัวหนานะครับตัวหนาตัวดีคุณเง่าตัวนี้เง่าเง่าได้เง่า เง่าแท้คุณ หางเหืองกับเง่านะครับเล็บแข้งเล็บขาดีเล็บน้อยกอดดีเล็บใหญ่ม่นดี
ครับ
โอ้ยโค้งครับมันเป็นควายโค้งกระดูกครับควายโค้งไง
ยัง
ถ้ามันถือน้ำเลี้ยงอัดดีๆนี่อู้
กินอาหารบ่เป็น กินอาหารบ่ทันเป็น
กินอาหารมันเป็นมั้ครับเนี่ย
ครับบ่ทันกินเป็น
กินแต่หญ้าแต่เพียงปกตินะครับเนาะ
ครับกินแต่เฟี้ยงกับหญ้า
โอ้ยเทว่าใหญ่เลี้ยงเต็มๆขึ้นมานี่พี่น้องครับเต็มตาผู้ดื้อนี่เป็นไดพี่น้องเฮาเนี่ย พุ่นนะครับอัตลักษณ์เพิ่นดีนะครับเนาะ
ครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำข้อสองอ่องนะครับเผาใหญ่ถุงเท้าขาวกำไรหน้าหลังครบเล็บสไตล์ควายอุทัยพี่น้องเฮาเล็บดีเล็บม่น เล็บกระโปะนะครับ โค่นเขาวงเขาดีพุ่นนะ ลูกสาวแห่งเขางามเด้อพี่น้องเด้อพุ่นนะแท่งออกปานควายผูนะครับ
ครับ หลานลุงเพชรตัวน่ะ เป็นหลานลุงเพชร
สายทางพุ่นเลยมั้งครับเนี่ย
ครับ
โอ้เขาไหมพี่น้องเฮาเบิ่งเอา พุ่นน่ะ ปาด งามนะครับงามงามงามแข้งขาใหญ่ใหญ่พี่น้องเฮาเบิ่งเอา พุ่นน่ะควายอุทัยนี่สิมาแบบนี้แล้วพี่น้องเด้อเพิ่นสิบ่สร้างกล้ามเนื้อแต่น้อยนะครับเพิ่นสิสร้างกระดูกไปจนว่าสุดซะก่อนนะครับ ได้เต็มอายุ2 ปีกว่านะครับเพิ่นจะสร้างเนื้อสร้างหนัง นี่คือผู้ใดหาสายอุทัยอยู่นะครับ แบบนี้พี่น้องเฮา295,000
ครับราคาร้องครับ
ประกันตำนี้
ครับผมมีตำหนิอยู่น้อยหนึ่ง
น้อยหนึ่ง
ปลายหูมันเนี่ยน้อยเดียว
ไปหู
เป็นบินน้อยหนึ่ง
นี่พี่น้องเฮา น้อยเดียวนะครับเนาะ
ครับครับครับนี่แหละ
มองนี่มองที่เพิ่นบอกเด้อพี่น้องเด้อนะครับมองอื่นบ่มีนะครับเนาะ
ครับครับ ครับบ่มีครับ
นี่เพิ่นบอกตำนี้คือมีปลายหูเอ้าสามันเถาะบ่ได้หูออกลูกดอก <laughs> ใจลูกจังซี่ก็ได้การแล้วพี่น้องเฮานี่พุ่นน่ะ โอ้ย เอา ไปเบิ่งคู่ต่อไปเฮา มาเบิ่งใส่ใหญ่ๆหยักๆอีกตัวหนึงพี่น้องเฮาเบิ่งพันธุกรรมการใจลูกนะครับเบิ่งเอาพุ่นน่ะ หนาตึ๊บนะครับ แม่ใหญ่เลยพี่น้องเฮา เป็นไงครับรายละเอียดควายตัวนี้
อันนี้เป็นแม่ลูกครับ
แม่ลูก
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียในท้องนี่มีอีกไหมครับ
ในท้องผสมเจ้าไม้วันที่11 กุมภาพันธ์ผ่านมารอบหนึ่งแล้วครับ
วันที่11 กุมภาพันธ์เพิ่นผสมไม้เขาใหญ่เนาะครับเนาะ
ครับครบวันที่11
ของ
มีนา ครบ2 เดือนครับ เอ๊ะแม่นปะ
ผสมมาที่ไหนครับ
ครบ11 เมษาครบ2 เดือน
อ๋อเดือนแต่ว่าเดือนนี้ผ่านหนึ่งแล้วหนึ่งรอบแล้วครับเนาะ
ผ่านรอบหนึ่งแล้ว
ผ่านแล้วรอบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ใหญ่พี่น้องเฮาสูงปานใดเนาะครับนี่
147 บวกลบ
147บวกลบแต่เป็นตัวอ่างตัวดีพี่น้องเฮาลำตัวยาวหางดีแข้งขา
ครับ ควายลู กสองตัวเนี่ย
ลูกตัวนี้เป็นตัวที่สองตัวที่สามไม่ทองป่ะครับ
ครับ
ลูกไผ่ครับตัวยางอยู่นี่
ลูกเทพมงคล
ห้วย โอ้สมพ่อเป็นขวัญ
แข้งขากำลังมาตัว
พูดนะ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 
ตูดเตือดกำลังมา
ปาดพี่น้องเฮาลูกสาวเทพมงคล นะครับของเซียนบินบลบือพี่น้องเฮา โอ้ แม่นี่ไหม กับลูกไหม จักบาทครับราคาเปิด
ราคาเปิดไว้330ครับ
300,000เนาะ
ครับ
นี่พี่ห้องพี่น้องเพิ่นห้องเพิ่นเปิดได้พี่น้องเด้อ ราคานี่ก็ต่อรองได้พูดคุยได้
ต่อได้คุยได้
นี่ปาดพี่น้องครับเบิ่งเอาความหนานะครับเบิ่งความหนาของควายเบิ่งกระดูกแข้งขา147บวกลบ กับลูกสาวเทพมงคลในทองเพิ่นผสมตัวไม้เจ้าไม้ไว้ผ่านหนึ่งรอบแล้วนะครับ
ครับ ครับ
คุณ วันที่11เมษายนนี่เป็นรอบ2นะครับเนาะ
ครับครับครบ2 เดือน
โอ้ครบ2 เดือนหมดได้แท้
ครับวันที่11 เมษายนคือตรวจท้องเลย
ครับ โอ้ คักขนาดพี่น้องเฮา
มันผ่านมารอบหนึ่งแล้วบ่มีอาการ
คุณ ไก่ไก่เพิ่นไปส่งไห้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเจ้านี่นะครับไก่ไก่นี่เพิ่นไปส่งไห้คือเก่า
ครับ
บริการประทับใจอยู่แล้วพี่น้องเฮา โอ้ยลูกเทียบมงคลแม่เอาเบิ้งแม่จุใจเราเอาเบิ้งลูกคักๆบัดนี้ เบิ้งหนังคอแม่เนาะ
แข้งขากำลังมา
โอ้ยพี่น้องเฮา
ถ่ายมาแล้ว
สายเบิ่มนี่ถ่ายมาจะหน่อยเนาะครับเนาะ
กินอาหารเก่งแล้วตัวน้อยนะ
กินเป็นหรือเปล่าครับนี่
กินเป็นแล้ว
คุณพี่น้องเฮา เอ้ยหนังอยู่ปูดเลยครับเบิ้งถ่ายเต็มมือเกือกพี่น้องครับกระดูกแข้งขายาว โอ้คักคักคักตำนี้ตัวนี้มีป่ะครับ
บ่มีครับบ่มี
บ่มีเลยเนาะ
ครับ
ตัวนี้ปอดปอดได้เลยพี่น้องเด้อโอ้คนเขาควายใหญ่หน้าตาสวย
บ่มี
ตัวนี้คุณ โอ้ได้การได้การเป็นสายทางใดครับ
สายอีสานเฮานี่แหละครับ
สายอีสานเฮาเนาะแม่นี่เนาะ
ครับ
หน้าตาหวานเลยพี่น้องเฮาพุ่นเอิกใหญ่เอิกกวางเสียเล็บแข้งเล็บขาดี อัตลักษณ์ชัดเจน อู้ จังสี่นะแม่แม่คอกแม่บอกแม่พันธุ์ไหม เอาสี่นะแม่ใหญ่ๆจังสี่นะแม่พัฒนาไง โอ้หมดไปครับมาเนี่ย
เบิดแล้วครับเบิดแล้ว
หมดแล้วเนาะ
หมูเปิดเบิดแล้ว
เอาพี่น้องครับมักตัวใดสนจิตสนใจตัวใด ให้พี่ให้น้องโทรมาสอบถามพูดคุยราคาต่อรองกับเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เน้นคือ ให้พี่ให้น้องนะครับมาเบิ่งตัวจริงเอา นะครับมาจับมาบาย มาลูบมาค้ำเบิ่งซะก่อน เป็นตะเลียงง่ายบ่เป็นตะเลียงได้บ่มาบายเบิ่งซะก่อนพี่น้องเฮา
นิสัยดีครับนิสัยดี
นั่น
ยกดากยกก้นในเบิดแล้วนะ
อยู่นี่ทาน ถ้าบ่ฮู้บ่เชื่องเฮาบ่ค่อยเอามานะครับเนาะ
ครับเอาไปขายเนื้อครับถ้ามันนิสัยบ่ดี
โอ้เพราะว่าอยู่เฮียนเพิ่นมีเด็กหน่อยเลยพี่น้องเด้อเพิ่น
ครับเอาไปขายเนื้อแล้ว
เน้นเลยคือเอาควายเชื่องนะครับควายหน่อยเลยนะ โอ้ย ถ่ายไหม เบิ่งเอาพี่น้องเฮา พุ่น เต็มบึ้มเลย เอา มักตัวใด สนจิตสนใจตัวใด ให้พี่น้องโทรมาสอบถามกับเจ้าของเพิ่นนะครับ ตัวนี้รับประกันตำหนิ
ครับผม
ในท้องวันที่ 11 เมษายนนี่ครบ 2 เดือน
ครบ 2 เดือนตรวจเลยครับ
เอา นั่นนะครับ เอา ฝากพี่ฝากน้องให้เด้อพี่น้องเด้อ คอกนี้นะครับ ได้การเพิ่นบริการถึงจิตถึงใจนะครับ เผลอๆ ไปฮอดกะสิมีของแถมพร้อม <laughs> ไปส่งแล้วมีของแถมให้พร้อม นี่พี่น้องเฮา เอา สำหรับคลิปนี้พอไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้องครับ
ครับ สวัสดีครับ